พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกา
ขอ
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า เวลานั้นขณะที่พระเยซูเจ้าเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็มพระองค์เสด็จผ่านแคว้นสมาเรียและกาลิลีเมื่อเสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งคนโรคเรื้อนสิบคนเข้ามาเฝ้าพระองค์ยืนอยู่ห่างจากพระองค์ร้องตะโกนว่าพระเยซูพระอาจารย์โปรดสงสารพวกเราเถิด พระองค์ทอดพระเนตรเห็นจึงตรัสกับเขาว่าจงไปแสดงตนแก่บรรดาสมณะเถิดขณะที่เขากำลังไปเขาก็หายจากโรคคนหนึ่งในสิบคนนี้เมื่อพบว่าตนหายจากโรคแล้วก็กลับมาพลางร้องตะโกนสรรเสริญพระเจ้าซบหน้าลงแทบพระบาทขอบพระคุณพระองค์ เขาผู้นี้เป็นชาวสมาเรียพระเยซูเจ้าจึงตรัสว่าทั้งสิบคนหายจากโรคมิใช่หรืออีกเก้าคนอยู่ที่ใดเล่าไม่มีใครกลับมาถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านอกจากคนต่างชาติคนนี้หรือ แล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่าจงลุกขึ้นไปเถิดความเชื่อของท่านทำให้ท่านรอดพ้นแล้ว พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
พี่น้องในอาทิตย์นี้ทั้งบทอ่านที่หนึ่งแล้วก็บทพระวรสารก็พูดถึงโรคเรื้อนนะ ขี้ทูด สมัยนี้ก็ไม่มีแล้วนะเด็กพวกเราเด็กยุคใหม่ก็จะไม่รู้จักโรคชนิดนี้นะ เป็น โรคเรื้อนเป็นโรคผิวหนังที่รุนแรงนะ ในไทยก็เคยมีนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ แล้วก็ในทะเลทราย ในประเทศอิสราเอลหรือในทะเลทราย ไม่ค่อยมีน้ำ ไม่ค่อยอาบน้ำบันไดนะ ความสกปรกมันก็มีโรคผิวหนังนี่เกิดขึ้นง่ายมากนะแล้วก็ติดต่อกันด้วยนะ เพราะฉะนั้นคนโรคเรื้อนนี่เมื่อเป็นแล้วนะ เขาก็จะไล่ออกนอกหมู่บ้านนะบ่ให้อยู่ในเฮือนในซ่านได้ ไปอยู่ต่างหากนะ ไปห้องโอยโอยอยู่พูดในดงนะแล้วก็คนโรคเรื้อนก็จะมาอยู่เป็นกลุ่มนะอยู่ด้วยกัน แล้วก็ไปไหนมาไหนก็จะต้องร้องสิไปขายไก่มูลต้องร้องนะว่ามีมลทินนะ คนอื่นได้ยินว่ามีมลทินปั๊บก็สิแล่นหนีนะไม่ก้าวใกล้คนโรคเรื้อน ผู้ใดขี่ข้านห้องเอากระดิ่งมาแขวนไว้กับเจ้าของนะย่างไปใส่ของงอแงงงอแงงนะคนคนได้ยินปั๊บแล่นหนีโลดนะ เพราะฉะนั้นเป็นโรคที่น่ารังเกียจแล้วก็ มีความทุกข์นะไม่ใช่แค่ร่างกายที่เป็นโรคนะแต่ว่าทั้งจิตใจนะที่ต้องถูกตัดออกจากสังคมถูกคนอื่นเขารังเกียจเขาขี้เดียจนะ ไม่ไม่เข้าใกล้นะไม่คุยด้วยนะ ต้องอยู่ห่างนะห้าสิบเมตรขึ้นไปนะ ถ้าอยู่เหนือลมก็ยิ่งต้องไกลไปอีกนะเป็นดังนั้นนะ ในบทอ่านและบทพระวรสารวันนี้ก็พูดถึง ในบทอ่านที่หนึ่งบทจากหนังสือพงศษัตริย์ก็พูดถึงนามานนะชาวซีเรีย นามานนี้เป็นแม่ทัพใหญ่ เป็นผู้ที่มีอำนาจมากในซีเรียนะ นอกอาจจะเรียกว่ารองจากกษัตริย์ก็ว่าได้นะ นา นามานนี่เป็นนักรบนะเป็นผู้นำทัพ เก่งหลายพระแยนี่นะ แต่ว่าเป็นโรคเรื้อนนะ เป็นโรคที่เขารังเกียจนี่แหละนะเป็นโรคเรื้อน นามานก็อยากจะหายจากโรคเรื้อนนะพอดีท่านไปทำสงครามที่อิสราเอลนะ ชนะแล้วก็ได้คนใช้ ได้คนอิสราเอลมาเป็นคนใช้เป็นสาวใช้นะ สาวสาวใช้นี่ก็บอกกับนายของตัวเองบอกกับนามานว่าคือบ่ล่องไปประเทศอิสราเอลเบิ้งนะ ไปหาประกาศก เพื่อ ท่านประกาศกนั้นจะรักษาท่านได้นะ นามานเนื่องจากว่าอยากจะหายนะหอบ ข้าวของเงินทองไปที่อิสราเอลนะ ไปหาท่านไปหากษัตริย์ก่อนนะกษัตริย์ก็ไล่ไปไปหาเอลิชานะประกาศกเอลิชาคนของพระเจ้านะ เมื่อไปถึงหน้าบ้านของเอลิชา เอลิชาบอกออกมา ไม่ออกมาบอกบอกออกมานอกบ้านนะ แต่ว่าบอกกับนามานว่าให้ไปอาบน้ำที่แม่น้ำจอร์แดนมุนไปอาบน้ำแม่น้ำจอร์แดนมุนเจ็ดเทือเด้อนะ นามานโกรธมากนะตัวเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะ มีอำนาจรองจากกษัตริย์ของซีเรียนี่มาถึงบ้านนี่ไม่ออกมาต้อนรับนะ ไม่พอนะบอกให้ไปอาบน้ำนะ ที่แม่น้ำจอร์แดนเจ็ดครั้ง แม่น้ำจอร์แดนก็ซ้ำห่วยบ้านเฮาเลยล่ะนะไม่ใช่แม่น้ำใหญ่อะไรนะ แล้วก็ นามานบอกโอ้ย แม่น้ำอยู่ซีเรียนะแม่น้ำอยู่ซีเรียบอกง่ายหนึ่ง ใหญ่กว่า แม่น้ำมูล ทำไมไม่ไปอาบนะไปอาบยังแค่แล แม่น้ำจอร์แดนไม่โมโหมากนะแล้วก็กลับประเทศซีเรียไปนะ เมื่อไปถึงซีเรียนี่ก็หงุดหงิดนะ ศูนย์ สาวใช้ก็เลยมาถามว่า เลยมาบอกกับนามานว่า เจ้านายนะ ถ้าท่านประกาศกบอกให้ท่านทำสิ่งยากๆนะเฮ็ดแนวยากๆนะเพื่อจะหายจากโรคเรื้อนนี่ท่านจะทำไหม เสียอยู่บ่ถ้าเฮ็ดอย่างยากนะ นามานบอกว่าทำนะ เอา ถ้าถ้าจะทำสิ่งยากๆแล้วยังจะทำนะทำไมท่านประกาศกบอกให้ทำสิ่งง่ายๆไปอาบน้ำซื่อๆนี่ เจ็ดครั้งในแม่น้ำจอร์แดนง่ายสิตายตัวนะ ทำไมเจ้านายไม่ทำนะ ก็อยากไปเห็นแนวอย่างยากนะประกาศกบอกให้ทำสิ่งง่ายๆไม่ทำ เออ นามานคิดได้นะก็เลย กลับใจนะก็ไปอาบน้ำที่แม่น้ำจอร์แดนเจ็ดครั้ง แล้วก็หายจากโรคเรื้อนนะ ใน บทอ่านบอกว่าผิวของท่านเหมือนผิวเด็ก จากที่เป็น เป็นสิเปื่อยๆ ผุผุอ่าผุผุเปื่อยๆนะ ผุพองนี่กลายเป็นผิวเหมือนเด็กเลยนะสะอาดเหมือนเด็กเลย นามานนี้พอหายแล้ว ดีใจมากนะอยากจะขอบคุณท่านประกาศก หอบเงินหอบทองใส่เกียนนะ ใส่รถม้ามันเป็นเกียนนะ ใส่รถม้าในสมัยนั้นกลับไปหาประกาศกที่ประเทศอิสราเอล ไปถึงหน้าบ้านของเอลิชาเอลิชาก็ไม่ออกมานะว่าเอา บอกแต่ว่าไม่เอานะไปลบเมื่อนะ อย่าสุมาไกลนะไม่เอาเงินทองยังกระบอกทั้งสิ้นไปเลยนะ นามานก็ลบเล้าอยู่นั่นแหละนะแต่ว่าประกาศกก็ไม่เอานะแล้วก็สุดท้ายนามานก็เลยพูดว่าถ้าไม่เอาก็ขอดินนะ ใส่ล่อนะสองตัวนะบรรทุกกลับไปเพื่อสร้างแท่นบูชาแล้วก็สัญญาว่าจะไม่นับถือพระเจ้าองค์ใด นอกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น สิบไปถวายนมัสการพระองค์ใดนอกจากพระเจ้าของอิสราเอลหรือว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั่นแหละนะเท่านั้นนะนามานบอกนะ ในบทพระวรสารก็พูดถึงคนโรคเรื้อนสิบคนนะ ไปอยู่จุ่มกันล่ะอยู่นอกบ้าน แล้วก็เมื่อได้ยินว่าพระเยซูเจ้ามาคนโรคเรื้อนทั้งสิบคนนี่ก็มาหาพระเยซูเจ้าไม่กล้าเข้าใกล้นะ ก็ต้องอยู่ห่างนะตามกฎนะ อยู่ห่างจากพระเยซูเจ้าร้องตะโกนว่าพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดสงสารพวกเราด้วยนะสิโตนขน้อยแน่นะ สงสารข้าพเจ้าด้วยนะ พระเยซูเจ้าก็เลยบอกว่า จงไปแสดงตนแก่บรรดาสมณะเถิดง่ายง่ายนะบอกให้ไปแสดงตัว กับบรรดาสมณะนะแล้วทั้งสิบคนนี้ก็ไปนะ ไปแสดงตัวระหว่างที่เดินทางไปที่หายหมดนะหายจากโรคเรื้อน เศร้าเป็นขี้เหือนนะ หายเป็นโรคผิวหนังนี่ แต่ว่าในระหว่างทางนั้นคนหนึ่งกลับมาหาพระเยซูเจ้า มาขอบพระคุณพระเยซูเจ้ากราบลง ซบหน้าลงแทบพระบาทขอบพระคุณพระองค์ และเขาผู้นี้ไม่ใช่ชาวยิวนะเป็นชาวสมาเรีย เป็น ชาวสมาเรียเป็นคนที่ชาวยิวเกลียดมากที่สุดนะ มาหาพระเยซูเจ้าและขอบคุณพระเยซูเจ้านะ พระเจ้าเลยถามว่าทั้งสิบคนหายจากโรคไม่ใช่หรือ เศร้าทั้งสิบคนมาแมนบ่นะคือมีผู้เดียวหนึ่งนะกลับมาขอบพระคุณพระเป็นเจ้า แล้วก็บอกให้ชายคนนี้ไปนะความเชื่อของท่านทำให้ท่านรอดพ้นแล้ว พระวาจาตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อก็อยากให้เราได้รำพึงนะประการที่หนึ่ง องค์พระผู้เป็นเจ้านี้พระองค์ไม่ได้ช่วยเหลือเฉพาะชาวอิสราเอลนะ พระองค์รักษาหรือว่าช่วยเหลือชนทุกชาติ ทั้งชาวซีเรียทั้งสมาเรียนะที่เราได้ยินในบทในบทอ่านและบทพระวรสารเพราะฉะนั้นสำหรับเราคริสตชนทุกวันนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นพระองค์ช่วยเหลือทุกคนนะโมเมนต์สิเป็นเขมรสิเป็นลาวนะเป็นแก้วเป็นหยังพระเป็นเจ้าซอยหมดได้ ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรพระเป็นเจ้าช่วยหมดนะ โมเมนต์สิเป็นอิสลามโมเมนต์สิเป็นพุทธศาสนาโมเมนต์จะเป็นคริสต์นะ หรือว่าศาสนาอื่นๆพระเป็นเจ้าช่วยหมดนะทุกชาติทุกศาสนา พระทัยเมตตาของพระเป็นเจ้าเหมือนแสงแดดนะฉายแสงไปทุกที่ทุกแห่ง เหนือคนชั่วเหนือคนดีเหนือคนเขมรเหนือคนลาวนะได้รับแสงแดดเหมือนกันนะ เหนือเราซึ่งเป็นคริสตชนเหนือพี่น้องชาวพุทธพี่น้องชาวอิสลามอิสลามนะได้รับแสงแดดเหมือนกันนะได้รับความรักของพระผู้เป็นเจ้าเหมือนกันหมดนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป้าหมายที่แท้จริงหรือความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับความรักของพระเป็นเจ้ามีสำหรับทุกคน ประการที่สองนะ การที่เราจะรักษานะ ความป่วยไข้ทางด้านฝ่ายวิญญาณของเรานะเราก็ไม่มีใครเป็นโรคเรื้อนหรอกนะนั่งนั่งอยู่นี่ไม่มีอะไรโรคเรื้อนนะ แต่ว่า ในวิญญาณของเรานะ บาปที่เราทำความไม่ดีไม่งามนิสัยไม่ดีของเรานั้นเป็นเหมือนกับโรคเรื้อนในชีวิตของเรานะ เพราะฉะนั้นเพื่อเราจะรักษา โรคเรื้อนฝ่ายวิญญาณของเราซึ่งการที่เรามีบาปมีข้อบกพร่องมีสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนี้ทำให้คนเขาขี้เดียดเฮานะ คนปากประแดกเขาขี้เดียดนะเมียผัวก็ไม่อยาก ไม่อยากฟังไปได้นะลูกแบบโอ้ลำบากนะ ถ้าเรา มีข้อบกพร่องนะหรือว่าคนที่เห็นแก่ตัวอย่างนี้นะไม่มีใครชอบนะ มีแต่เขาจะหนีไกลๆนะคนขี้โกงนะแห้งขาดนะก็หนีไกลปัญญานะ เขาไม่อยากอยู่ใกล้นะ แต่ว่าโรคเหล่านี้ก็รักษาได้ด้วยไม่ใช่ไม่ไม่ได้ยากนะ ง่ายๆนะด้วยการปฏิบัติตามพระวาจาของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบ่ได้เฮาเห็นอย่างหลายดอกนะเพื่อเราจะได้รับการรักษาฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณของเราแค่เราปฏิบัติตามพระวาจาของพระพุทธเจ้าลองปฏิบัติความหักเบิ้งหูจักหักผู้อื่น หูจักเสียสละ หูจักเอออย่าเห็นแก่โตมีใจสุภาพอ่อนโยนเว้าแสบๆม่วนๆนะมีแต่คนหักคนแพงนะ บ่มีไผสร้าง <laughs> คนเว้าม่วนเว้าแซ่บนะหรือว่าคนคนที่มีจิตใจเสียสละมีแต่คนฮักได้นะเพราะฉะนั้นแค่แค่นี้นะแค่แค่ปฏิบัติตามพระวาจาพระพุทธเจ้านะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้อะไรหนักๆแก่เรานะเพื่อเราจะได้ทำเพื่อจะได้เมืองสวรรค์หรือว่าเพื่อจะได้รักษาโรคฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณของเราทำง่ายๆนะง่ายๆนะบ่มีหยังยากนะ ประการต่อมานะ ความกตัญญูรู้คุณนั้นก็ควรจะเป็นสิ่งสำคัญนะที่เราต้องระลึกถึงในฐานะที่เราเป็นมนุษย์หรือว่าที่เราเป็นคริสตชนเป็นลูกของพระนะ ในทางบ้านเราหรือว่าทางเอเชียของเราความกตัญญูรู้คุณนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะเพราะฉะนั้นเราต้องกตัญญูรู้คุณนะทั้งต่อพ่อแม่ของเราเราผู้ซึ่งเป็นลูกเป็นหลาน นะมีพ่อมีแม่ก็ เราต้อง อย่าสู่เป็นลูกเท่าละพี่ลูกเนรคุณนะ เราก็ต้องเป็นลูกที่ดีนะรู้จักกตัญญูต่อพ่อแม่ของเรานะบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายดอกว่าง่ายๆเออ ฟังแน่พ่อแม่บอกพ่อแม่สอน เชื่อฟังอย่าสุเว้ายากอย่าสุหยาบอย่าสุมึนนะตอนนั้นก็ถือว่ากตัญญูแล้วนะ หรือ อย่านิ่งดูดายเมื่อพ่อแม่ของเราทำการทำงานบ่แม่นนั่งเล่นตายแต่โทรศัพท์นะ พ่อแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังบ่บ่มืดตาเบิ่งบ่แม่นนะ เราก็มีหยังจับได้นะช่วยได้เราก็ช่วยนะตาม ความสามารถของเราอันนั้นแหละคือความกตัญญูรู้คุณนะที่เราพอทำได้นะสำหรับเราผู้ซึ่งเป็นเด็กนะ นอกจากนี้เราต้องกตัญญูรู้คุณต่อพระเป็นเจ้า เราได้รับพระพรมากมายจากพระเป็นเจ้านะ อากาศหายใจเขาก็หายใจพระเป็นเจ้าประทานให้นะ บ่ได้ซื้อจักบาทหายใจแมบๆนะ ซึ่งถ้าเราขาดอากาศนี่ไม่เกินห้านาทีเซตมากอกดอกนะแต่ว่าพระเป็นเจ้าก็ประทานสิ่งสำคัญนี้ให้กับเราฟรีๆไม่ให้เราตายนะ ให้เรามีอากาศหายใจฟรีๆมีแดดมีฝนฟรีๆนะ มีแต่สิ่งสำคัญทั้งนั้นนะที่พระเป็นเจ้าประทานให้กับเราก็ขอบคุณพระเป็นเจ้านะแม่นะ ขอบคุณพระแน่ตื่นขึ้นมาเพื่อให้เฮามีลมหายใจนะบ่ตายนะ เฮาก็สวดแน่ขอบคุณพระเป็นเจ้าแน่แนมตื่นขึ้นมานะ เดชะพระนามสวดแน่ขอบคุณพระองค์เด้อให้ลูกมีชีวิตนะบ่ตายนะ ได้ทำงานต่อไปนะ ก่อนสินอนก็ขอบคุณพระเป็นเจ้านะหมดมือหมดเว้นมานะ เฮามีเหือมีแรงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดกิจการของเฮานะสิกินข้าวก็ขอบคุณพระเป็นเจ้าแน่นะสวดแน่ก่อนกินข้าวนะ แม่นใส่มับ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 โลดนะปานแมวนะ หมูจักสวดจักหยังบ่มีพระมีเจ้าหยังบ่แม่นนะ เราก็ขอบคุณพระเป็นเจ้านะเสมอนะเราอย่าเนรคุณกับพระเป็นเจ้าให้เราได้เหมือนกับในบทอ่านและบทพระวรสารนะเราจะเห็นว่า นามานก็ขอบคุณนะกตัญญูต่อท่านประกาศกเอลิชาต่อพระผู้เป็นเจ้านะที่ช่วยให้ท่านได้หายจากโรคหรือว่าคนโรคเรื้อนนะ ชาวสมาเรียคนหนึ่งนั้นก็ได้กลับมาขอบพระคุณพระผู้เป็นเจ้านะ คนอื่นก็ไม่มานะหนีหมดนะจนพระเยซูเจ้าได้ตามหานะ ไอ้เก้าคนไปไหนนะ มีแต่ชาวสมาเรียคนนี้หรือนะเพราะฉะนั้นก็การที่เรามาวัดนะมาร่วมมิสซาทุกอาทิตย์ก็เรามาเพื่อขอบพระคุณพระเป็นเจ้านะ เรามาร่วมในพิธีบูชาขอบพระคุณนั่นก็หมายความว่าเรามาเพื่อขอบพระคุณพระเป็นเจ้านะเพราะฉะนั้นก็พากันมาแน่ศาสนานะ อย่าสวยพระเยซูเจ้าตามหาว่าไปใส่เนาะคือบูชาขอบคุณนะโอแมนนะเราก็มาเพื่อขอบพระคุณพระเป็นเจ้านั่นแหละเอาละขอให้พระวาจาของพระเป็นเจ้าที่เราได้ยินได้ฟังนี้ก็ช่วยเตือนจิตเตือนใจเรานะพี่น้องให้เราได้กตัญญูและรู้คุณขอบพระคุณพระเป็นเจ้าอยู่เสมอในชีวิตของเราขอพระเป็นเจ้าพระองค์ได้อวยพรเรา